อยากให้ลูกน้อยมี IQ และ EQ ที่ดีจะเลี้ยงดูลูกน้อยอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ เวลาที่เรามีลูกนะคะ เราก็อยากให้ลูกน้อยของเรานะคะ มีทั้ง IQ และก็ EQ ที่ดีค่ะ ในคลิปนี้ค่ะพี่กัลก็จะมาบอกถึงเทคนิคค่ะ ที่จะทำให้ลูกน้อยนะคะ มี IQ ที่ดี EQ ที่ดีตั้งแต่แรกเกิดกันเลยค่ะ ก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลนะคะ สำหรับวิธีการส่งเสริมให้ลูกน้อยของเรามี IQ และ EQ ที่ดีตั้งแต่แรกเกิดมีดังต่อไปนี้ค่ะนะคะ สร้างรอยยิ้มก่อนนอนให้กับลูกน้อยค่ะ วิธีการสร้างรอยยิ้มให้กับลูกน้อยก่อนนอนนะคะทำโดยการเล่านิทานนะคะ ให้กับลูกน้อยฟัง การพูดคุยถึงเรื่องราวดีๆระหว่างวัน เพื่อให้ลูกน้อยอารมณ์ดีก่อนนอน พร้อมอย่าลืมนะคะ กล่าวคำนอนหลับฝันดีกับลูกน้อยทุกวันนะคะ เทคนิคที่2ค่ะ ปลุกลูกตื่นด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลอ่อนโยน อบอุ่นนะคะ ในทุกๆวันตอนเช้านะคะ และเมื่อลูกตื่นนอนแล้วคุณพ่อคุณแม่ควรส่งรอยยิ้มให้กับลูกในทุกๆวันค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรปลุกลูกด้วยน้ำเสียงที่ขุ่นมัวเร่งรีบกันแนะนำว่าให้คุณพ่อคุณแม่เผื่อเวลาในการปลุกหรือปล่อยให้ลูกได้มีเวลางัวเงียก่อนตื่นนอนสักเล็กน้อยค่ะ เทคนิคที่3ค่ะ ให้ลูกน้อยได้รับอาหารที่เหมาะสมนะคะ ตามช่วงวัยค่ะ เทคนิคที่4ค่ะ อาบน้ำให้ลูกสดชื่นนะคะ หาของเล่นมาให้ลูกเล่นระหว่างอาบน้ำหรือว่ามีการนวดกระตุ้นนะคะ ให้กับลูกน้อยหลังอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เทคนิคที่5 พาลูกน้อยเดินเล่นบ่อยๆนะคะ อาจจะเป็นแค่สนามหลังบ้านหรือว่าสนามในหมู่บ้านนะคะ เพื่อให้ลูกน้อยได้สูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ปะผู้คนนะคะ แล้วก็เรียนรู้โลกกว้างค่ะ เทคนิคที่6ค่ะ เล่นกับลูกบ่อยๆนะคะ แล้วก็เล่นตามที่เขาอยากให้เราเล่น พร้อมกับพูดคุยหยอกล้อระหว่างเล่นกันนะคะ เหมือนเป็นเพื่อนให้กับลูก เทคนิคที่7ค่ะพ่อแม่ต้องมีอารมณ์ที่ดีเสมอค่ะ เพื่อให้ลูกน้อยซึมซับความมีอารมณ์ดีจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ บางครั้งคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเครียดมาจากการทำงานค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เวลาที่มีคนใดคนหนึ่งเครียดหรือว่าต้องการความสงบหรือต้องการเวลาส่วนตัวเนี่ยพี่กัลก็แนะนำว่าอาจสลับกันนะคะ คุณพ่ออาจจะไปทำหน้าที่แทนคุณแม่ ซึ่งมีภาระงานหรือว่ากำลังเครียดอยู่ หรือช่วงที่คุณพ่อมีภาระงาน คุณแม่ก็ต้องทำหน้าที่แทนคุณพ่อค่ะ ก็จะทำให้ลูกน้อยนะคะ ซึมซับอารมณ์ดีๆนะคะ ได้จากทั้งคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เทคนิคที่8ค่ะ เปิดเพลงหรือว่าเปิดเสียงดนตรี หรือว่าร้องเพลงนะคะ ระหว่างทำกิจกรรม ในแต่ละช่วงวัน ฟังขณะที่เล่นหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ก็จะทำให้ลูกน้อยของเราอารมณ์ดีค่ะ จบลงแล้วค่ะสำหรับเทคนิคต่างๆ ที่พี่กัลนำมาฝากให้กับคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้นะคะนำไปปรับใช้กันดูค่ะ พี่กัลนะคะก็กำลังพยายามนะคะ ที่จะสร้าง IQ และ EQ ให้กับลูกพี่กัลอยู่ด้วยเช่นกันค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ